คลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาของซีรีส์ Alice in Borderland Season สอง ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ย ปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลยนะครับ และจะหาว่าไม่เตือนนะจ๊ะ แต่ถ้าไม่กลัวสปอยก็มาฟังกันเลยครับ เชื่อว่าหลายคนที่ดู Alice in Borderland Season สอง กันมาแล้วก็จะต้องมีบางคนที่มึนงงกับตอนจบของซีรีส์แน่ๆเลยนะครับ ว่าเอ๊ะ นี่มันอะไรกันวะ ซึ่งผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ที่ดูจบแล้วงงจัดเลยว่ามันโอ้โหมันอะไรกันวะเนี่ยเนื่องจากผมไม่ได้อ่านฉบับมังงะมาด้วย และก็หลบสปอยทุกชนิดจากมังงะเลยนะครับ หลบมา สอง ปีแล้ว เพราะว่าอยากเก็บความไม่รู้ตรงนั้นมาดูซีรีส์ให้อินด้วยตัวเอง ทำให้ผมเนี่ยค่อนข้างรอคอยซีซั่นสองของซีรีส์นี้อย่างมาก รอคอยเพราะว่าเราอยากรู้ที่มาเบื้องหลังของเกมนี้ว่ามันคืออะไรกันแน่ เหล่าตัวละครถูกโยนเข้ามาให้เล่นเกมในโลกนี้เพื่ออะไร แล้วใครเป็นคนสร้างเกมนี้ แต่หลังจากที่ได้ดูจบมันก็ทำให้ผมรู้สึกผิดหวังถึงที่มาของเรื่องราวทั้งหมดเลยครับ ว่าเอ้ามันแค่นี้เองเหรอวะ สิ่งที่ตีความได้ในตอนนั้นหลังจากดูจบก็คือมีอยู่สองข้อ หนึ่งคือเหล่าตัวละครฝันไปหรือยังไงวะ หลังจากที่อุกกาบาตตกได้รับบาดเจ็บ ทุกอย่างมันเป็นแค่ฝัน เพราะไม่มีใครจำอะไรได้เลยหลังจากตื่นขึ้นมา มีแต่เพียงความรู้สึกสปาร์กกันที่หลงเหลืออยู่เท่านั้นเอง กับข้อสอง อันนี้มันจะไปทรงศาสนานิดนึงนะ คุณเคยได้ยินเรื่องประมาณว่าคนไข้หัวใจหยุดเต้น หรือบาดเจ็บสาหัสเฉียดตายมาเล่าให้ฟังว่าตอนที่หลับไปเนี่ยเหมือนเห็นแสงวาบหรือขึ้นไปเห็นสวรรค์หรือไปเห็นสิ่งที่อธิบายไม่ได้อะไรทำนองนี้ไหมครับ แต่สิ่งที่อธิบายไม่ได้ในเรื่องนี้คือการต้องเข้าไปเล่นเกมเอาตัวรอด พออะไรที่มันเป็นนามธรรมมากๆเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่าอีหยังวะพอสมควรเลยนะ ถ้ากลายเป็นว่าแม่งฝันจริงๆเนี่ยมันจะคล้ายๆกับ Face of Anne เลย <laughs> คือคาดหวังไว้เยอะพอสมควรเลยว่ามันจะต้องเป็นอะไรที่ล้ำๆหรือว่าอะไรที่เห็นภาพจับต้องได้แน่นอนเลย ไม่ว่าจะเป็นเอเลี่ยนหรือว่าอะไรที่วิทยาศาสตร์อธิบายได้อะไรประมาณเนี้ย แต่พอเฉลยมาว่าอืมอืมมันเป็นแค่นี้เองเหรอวะ มันก็เลยทำให้ผมค่อนข้างผิดหวังมากๆพอสมควร แต่หลังจากที่ผมได้ไปหาข้อมูลมาอ่านเพิ่มทำให้ผมรู้สึกกระจ่างเรื่องที่มาในมังงะมากขึ้นมาเล็กน้อยครับ ซึ่งคิดว่าในมังงะน่าจะอธิบายเรื่องนี้ได้เคลียร์กว่าละมั้ง เพราะในซีรีส์เนี่ยอธิบายได้ไม่เคลียร์ตรงนี้เท่าไหร่นักเลยนะครับ และปล่อยให้เราเนี่ยไปตีความกันเอาเอง ซึ่งผมไม่ได้ไปอ่านมังงะมาด้วยตัวเองนะครับ อย่างไรก็ตามผมขอให้เครดิตที่มาก่อนเลยว่าผมได้อ้างอิงข้อมูลนี้มาจากกระทู้ในพันทิปนะครับ เป็นกระทู้เก่าตั้งแต่เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นู่นเลย ตั้งแต่ซีรีส์ซีซั่นแรกอะผมได้ทิ้งลิงก์กระทู้ต้นทางไว้ในคอมเมนต์นี้นะครับ ยังไงก็ลองเข้าไปอ่านดูเพิ่มเติมกันได้นะ เผื่อผมจะพูดไม่เคลียร์ยังไง ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากกระทู้ต้นทางมากๆเลยนะครับ ถ้าไปนั่งไล่อ่านมังงะเองคงใช้เวลาอีกนานแน่ๆกว่าจะมาทำคลิปนี้ หรือถ้าผมให้ข้อมูลผิดพลาดไปประการใดยังไงสามารถคอมเมนต์มาเสริมกันได้เลยนะครับ และถ้าใครเคยอ่านมังงะมาแล้วก็ลองมาคุยกันดูนะ สรุปในมังงะจะอธิบายเพิ่มเติมว่าในช่วงที่อุกกาบาตตกลงกลางชิบูยะเนี่ยทำให้ผู้คนต่างบาดเจ็บ และในช่วงเวลาที่ตัวละครต่างๆหัวใจหยุดเต้นไปหนึ่งนาทีเหล่าตัวละครเหล่านั้นจะได้เข้าไปสู่ โลกที่อยู่ตรงกลางระหว่างความเป็นและความตาย กล่าวก็คือในโลกความจริงเนี่ยมันกินเวลาไปเพียงแค่หนึ่งนาทีครับ แต่ในโลกความเป็นและความตายที่เข้าไปเล่นเกมเนี่ยมันจะกินเวลาเป็นเดือนๆเลย โดยจะมีเกมเดิมพันชีวิตว่าจะได้ตายจริงๆ หรือจะอยู่ต่อไปในหนึ่งนาทีชี้เป็นชี้ตายนี้ แล้วมีคนคุมเกมอยู่นั่นก็คือโจ๊กเกอร์ครับ ถึงเป็นที่มาว่าทำไมถึงมีไพ่โจ๊กเกอร์บนโต๊ะในตอนจบของเรื่องนั่นเอง เหมือนเป็นการบอกใบ้เป็นนัยๆว่ามีคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้นะ นั่นก็คือโจ๊กเกอร์ แต่หนังมันไม่ได้บอกเราให้ชัดเจนอย่างนั้นนะครับ เหมือนในมังงะ โดยสาเหตุที่โจ๊กเกอร์สร้างเกมนี้ขึ้นมาก็เพราะต้องการให้มนุษย์เห็นคุณค่าของการมีชีวิต และตอนจบก็จะให้เลือกว่าจะอยู่ต่อไปในโลกนี้ แล้วกลายเป็นพลเรือนของโลกนี้ หรือจะกลับไปสู่โลกเดิม ต้องขออธิบายเพิ่มเติมก่อนนะครับว่าลำดับชั้นของคนที่อยู่ในโลกนี้มีใครบ้าง หนึ่งเลยก็คือผู้เล่นอย่างพวกอาริสุ คือคนที่เข้ามาเล่นเกมเพื่อเอาชนะเกมและก็แลกวีซ่าต่ออายุตัวเองไปเรื่อยๆสองเลยคือ dealer dealer เนี่ยจะเป็นคนที่คอยจัดเกมและจะได้วีซ่าจากการที่ฆ่าผู้เล่นในเกมตามจำนวนผู้เล่นที่ตาย แต่ถ้าผู้เล่นเนี่ยชนะเกมได้ dealer เองนี่แหละครับที่จะต้องตาย สามเลยคือพลเรือน คือคนที่เคยเล่นเกมนี้จบมาแล้วครับ แต่ว่าเลือกที่จะอยู่ในโลกนี้ต่อไปไม่ยอมกลับไปสู่โลกแห่งความจริง จึงได้กลายมาเป็นพลเรือนของโลกนี้โดยสมบูรณ์ โดยพวกนี้จะเป็นคนตำแหน่งสูงที่คอยคุมเกมระดับแจ็ค แหม่มและคิง และคนเหล่านี้จะได้รับวีซ่าถาวร กล่าวคือไม่ต้องไปร่วมเกมเพื่อแลกวีซ่าแล้วนั่นเองครับ ต่อไปจะเข้าสู่ช่วงความเห็นส่วนตัวของผม ซึ่งเอาจริงๆในตามความคิดของผมนะ โลกนี้อาจจะเป็นปลายทางของชีวิตที่ทุกคนต้องเจอก็ได้นะครับ หรือจะเรียกว่าโลกหลังความตายก็ไม่ผิดนัก เพราะว่ามีพวกพลเมืองที่จัดเกมอยู่เยอะเหมือนกันนะ น่าอาจจะหมายถึงว่าเกมเนี้ยมันถูกจัดขึ้นมานานแล้วยังไงล่ะ เป็นวัฏจักรแห่งความตายที่ไม่มีที่สิ้นสุด และเกมมันก็น่าจะเล่นไปเรื่อยๆเป็นรอบๆนะครับ พอมี player ในรอบนี้เคลียร์เกมได้ ก็แปลว่าพลเรือนในรอบนี้ก็จะต้องตายทั้งหมด ส่วนคนที่อยู่ต่อก็จะเข้ามาเป็นพลเรือนในรอบต่อไป ซึ่งก็มีโอกาสตายได้เหมือนกัน เล่นกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ยังไม่มีที่สิ้นสุดครับ จึงทำให้จำนวนพลเรือนจะมีมากที่สุดเท่ากับจำนวนผู้เล่นที่เต็มใจอยู่ต่อในโลกนี้ในรอบที่แล้วนั่นเอง งงปะ คือมันไม่เกี่ยวว่าเกมมันเพิ่งเริ่มต้นจากอุกกาบาตนี้ แต่ว่าไม่ว่าใครที่ใกล้ตายหรือว่าเฉียดตายด้วยอะไรมา ไม่ว่าจะถูกรถชน อุบัติเหตุบาดเจ็บล้มตาย ป่วยสาหัสหรือว่าอุบัติเหตุอะไรก็ตามนะครับ ถ้าหัวใจหยุดเต้นไปแล้วจิตใจจะถูกส่งมาทดสอบในโลกแห่งนี้ ว่ามีศักยภาพพอที่จะกลับไปมีชีวิตหรือไม่ แต่ก็เป็นการตีความเรื่องโลกหลังความตายที่น่าสนใจดีเหมือนกันนะครับ เพียงแต่พอมาอยู่ในเรื่องนี้ก็แอบเซ็งไปนิดนึงว่ามันง่ายไปหน่อย ซึ่งโจ๊กเกอร์เนี่ยคงเป็นคล้ายๆกับยมทูตที่คอยให้โอกาสแก้ตัวกับคนที่กำลังโคม่าใกล้ตายแล้วมั้ง ถ้าแข็งแกร่งพอก็กลับไปสู่โลกแห่งความจริงได้ เพราะจริงๆ คนที่เข้ามาอยู่ในโลกนี้ก็แทบจะเหมือนตายไปแล้วเลยนะครับ เพราะว่าหัวใจอ่ะหยุดเต้นไปแล้วนี่เนาะ ก็ประมาณนี้แหละครับ ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าใครเคยอ่านมังงะมาก็ลองคอมเมนต์มาเสริมกันได้เลยนะ อย่างที่บอกว่าผมอ้างก็อิงข้อมูลมาจากกระทู้ที่ไปอ่านมานะครับ แล้วก็บวกกับความคิดเห็นส่วนตัวนิดหน่อย ชอบไม่ชอบก็ลองมาคุยกันนะครับ ส่วนตัวผมรู้สึกว่าตอนเล่นเกมมันค่อนข้างสนุกเลยนะ แต่เนื้อเรื่องเนี่ยไม่เดินเลยว่ะซีซั่นนี้ ไม่เหมือนซีซั่นแรกที่มันน่าติดตามมากๆอ่ะจนทำให้เราอยากดูต่อซีซั่นสองได้ขนาดนี้ แต่โดยรวมก็ค่อนข้างดีมาทั้งเรื่องเลยนะครับ ยกเว้นไอตอนจบนี่แหละที่แบบแม่งโคตรจะขัดใจเลยวะแต่ก็นั่นแหละ ถือว่าเป็นซีรีส์ที่ดูสนุกอยู่พอตัวเนาะ ก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันดูนะครับ ผมอยากฟังความเห็นของทุกคนว่าตีความกันเป็นยังไงบ้าง สุดท้ายก่อนจากกันไปผมฝากรบกวนกดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่องของผมก็รบกวนกดให้หน่อยคนละหนึ่งทีเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ